นี่โอ้โหไปยืนถ่ายหน้าถ่ายหน้าโอ้โห ลลินรถแห่ ไปยืนหน้าเออไปยืนหน้า เออนั่งนั่งธรรมดาใช่ไหมลูกต้องยืนนะ
โอ้โห นั่งลงก็ได้ละลีนนั่งลง หืม คนอื่นเขานั่งเล่นกัน ยืนยืนโอ้โหโยกใหญ่เลยโยกใหญ่เลย เธอลูกเธอสนุกมากเลยอะ สนุกอะไรขนาดเนี้ย ซื้อขนมไปฝากเขาไม่ใช่หรอ
ค่อยกลับขากลับ